ตอนที่ สองพันห้าร้อยสี่ สมรู้ร่วมคิด เหล่าอัศวินไอซ์บลูกัดฟันขณะที่มองดูหานเซินผ่านกล้องวงจรปิดของพวกเขา หานเซินเป็นเหมือนกับหัวขโมยที่บุกเข้ามาในบ้านและอัดลูกชายของเจ้าของบ้านก่อนที่จะขโมยทรัพย์สินของพวกเขาไป และหลังจากที่ก่อคดีแล้วแทนที่จะหลบหนีไป เขาก็กลับมาสวนหลังบ้านเพื่อดื่มน้ำชา นั่นจะไม่ทำให้พวกเขาโกรธได้ยังไง ส่วนที่เลวร้ายที่สุดคือการปกป้องชีวิตของไปอูฉาง พวกเขาทำได้แต่มองดูหานเซินเดินอย่างสบายใจบนดวงดาวของพวกเขา นี่เขาพยายามจะทำอะไรอีก ราชาอัศวินไอบูมองไปที่หานเซินบนหน้าจอ เขาไม่สามารถบอกถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงของหานเซินได้ เมื่อคำนึงถึงสถานการณ์ของหานเซินพวกเขาทุกคนก็คิดว่าหานเซินควรจะรีบหนีไปให้เร็วที่สุด เพราะไม่ว่าหานเซินจะแข็งแกร่งขนาดไหน เขาก็ไม่สามารถต่อกรกับยอดฝีมือระดับเทพเจ้าได้ ถ้ายอดฝีมือระดับเทพเจ้าของ Extreme King มาถึงเขาก็ตกอยู่ในที่อันตราย แต่หานเซินไม่ได้รีบร้อนไป การกระทำที่แปลกประหลาดของเขาทำให้ราชาอัศวินไอซ์บลูรู้สึกไม่ไม่มั่นใจ เขาส่งวิดีโอของหานเซินกลับไปที่เผ่าพันธุ์ Extreme King แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าของ Extreme King ก็สับสนกับจุดประสงค์ที่แท้จริงของหานเซินพวกเขาไม่รู้ว่าทำไมหานเซินถึงเลือกที่จะอยู่ต่อบนดวงดาวดวงนี้ มันเหมือนกับว่าหานเซินกำลังรอให้พวกเขาไปจับตัว แผนการลับมันต้องมีแผนการลับอะไรบางอย่าง ลุงหกพูด พวกเขาเชื่อว่าหานเซินมีแผนการบางอย่าง แต่พวกเขาไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่ พวกเขาพยายามคาดเดาถึงสิ่งที่หานเซินพยายามจะทำ แต่มันมีความเป็นไปได้มากเกินไป ให้ลุงสีและคนอื่นรีบไปที่ระบบจักรวาลเคออส มันไม่สำคัญว่าหานเซินจะมีแผนการอะไร ราชาไปพูดอย่างเยือกเย็น บุตรชายคนโปรดของเขาถูกจับตัวไปโดยหานเซินแต่เขาดูจะไม่กังวลแม้แต่น้อย เขาปฏิบัติเหมือนกับปกติราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ท่านพ่อได้โปรดให้ข้าพาคุณไปที่ระบบจักรวาลเคออส พวกเราจำเป็นต้องจับตัวของหานเซินและช่วยไปอูฉาง องค์ชายรัชทายาทก้มหัวและขอร้อง เขาและไปอูฉางมีแม่คนเดียวกัน ดังนั้นเขาใกล้ชิดกับไปอูฉางมากที่สุด แต่เขาไม่ขออาสาไปช่วยไปอูฉางเพราะความเกี่ยวข้องทางสายเลือด เขารู้ว่าราชาไปรักไปอูฉางมากที่สุด และไปอูฉางก็ไม่ได้ต้องการขึ้นครองบัลลังก์ ด้วยการทำแบบนั้นเขาก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับราชาไปว่าเขารักน้องชายของตัวเองอย่างมาก และยังไงซะมันก็ไม่มีเหตุผลที่เขาต้องไม่ไป ราชาไปยังคงตอบอย่างเยือกเย็น การตกลงระหว่างพวกเรากับพวกเมกาถึงจุดสำคัญแล้ว เจ้าจำเป็นต้องจัดการเรื่องนั้นต่อ อย่าได้กังวล ลุงสีจะแก้ไขเรื่องนี้ และคุณหญิงมิลเลอร์เองก็กำลังเดินทางไปที่นั่น หานเซินอุ้มเป่าเอ๋อขณะที่เดินไปบนดวงดาว ดาวดวงนี้ไม่ได้เหมาะสมสำหรับการดำรงอาศัยอยู่ นอกจากฐานทัพแล้วสภาพแวดล้อมบนดวงดาวนี้ถือว่าแย่มากๆ มันมีซีโนเจเนอิกไม่มากนักที่อาศัยอยู่บนสภาพอากาศที่เป็นแบบนี้ ที่แห่งนี้คล้ายคลึงกับผิวของดวงจันทร์ มันเต็มไปด้วยหลุมที่เกิดจากอุกกาบาต หลายหลุมมีขนาดใหญ่มหึมาพอๆกับสนามฟุตบอล ดาวเคราะห์น้อยใกล้ๆกับดวงดาวถูกดึงดูดไปในแรงโน้มถ่วงของดวงดาวนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่มันทำให้เกิดอุกกาบาตที่ตกลงมาใส่ผิวของดวงดาวนี้อยู่เสมอ แต่ในตอนนี้เมื่อหน่วยอัศวินไอซ์บลูเข้ามายึดครองดวงดาว อุกกาบาตที่ตกลงมาก็ถูกทำลายก่อนที่มันจะสร้างความเสียหายอะไรได้ หลุมรอบๆตัวของหานเซินจึงเกิดขึ้นมาก่อนที่หน่วยอัศวินไอซ์บลูจะเข้ายึดครองที่นี่ เป่าเอ๋อนำทางหานเซินไปอย่างลับๆ ไม่นานหลังจากนั้นหานเซินก็มาถึงหนึ่งในหลุมที่มีขนาดเล็ก หานเซินมองลงไปในหลุมและเห็นว่ามีก้อนหินที่ตก ที่แตกอยู่ในใจกลางหลุม ก้อนหินที่แตกนั้นเรืองแสงเล็กน้อย คล้ายคลึงกับโลหะ มันไม่ได้มีสีม่วงอย่างที่หานเซินคาดหวังเอาไว้ ซึ่งทำให้เขารู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่ถ้าเป่าเอ๋อบอกว่ามีสมบัติอยู่ที่นี่ มันก็คงมีบางสิ่งที่มีค่าอยู่จริงๆ เมื่อคิดได้แบบนั้นก็ทำให้เขามีอารมณ์ดีขึ้น ราชาอัศวินไอซ์บลูและอัศวินคนอื่นๆ มองดูภาพวิดีโออย่างสับสนขณะที่เห็นหานเซินเดินไปอยู่ข้างหน้าก้อนหินก้อนหนึ่ง พวกเขาไม่แน่ใจว่าหานเซินกำลังคิดอะไรอยู่ ขณะที่พวกเขาจ้องมองอย่างใจจดใจจ่อ หานเซินก็ขยับหินหลายก้อนออกไป บนกล้องวงจรปิดพวกเขาเห็นว่ามีเห็ดสีม่วงมากมายอยู่ใต้ก้อนหินนั้น ทุกคนรู้สึกแปลกใจกับเรื่องนั้น ดวงดาวนี้ไม่เหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัย สิ่งมีชีวิตทุกรูปแบบ พืชเองก็ไม่เว้น แม้แต่ซีโนเจเนอิกก็ยังยากที่จะอยู่บนดวงดาวนี้ แต่ตอนนี้พวกเขากำลังมองไปที่เห็ดสีม่วงขนาดเท่ากับกำปั้นหลายดอก มันเป็นภาพที่หาได้ยาก เมื่อหานเซินได้เห็นเห็ดเหล่านั้นเขาก็ดูดีใจขึ้นมา ขณะที่เหล่าอัศวินมองดูภาพวิดีโอที่เห็นเห็ดสีม่วงเท่านั้น หานเซินที่อยู่ที่นั่นสามารถสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตของพวกมัน เขาสามารถบอกได้ว่าเห็ดสีม่วงพวกนี้มีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งเทียบเท่ากับซีโนเจเนอิกระดับราชัน พืชซีโนเจเนอิก หานเซินมองไปที่เห็ดสีม่วง เขานับพวกมันได้เจ็ดสิบดอก บางดอกมีขนาดใหญ่ ขณะที่บางดอกมีขนาดเล็ก แต่พวกมันมีพลังชีวิตระดับราชันเหมือนกัน เห็ดพวกนี้พวกมันไม่ได้มีหมายเลขที่ราชาในริเวอร์พูดถึงหรอกใช่ไหม ไม่สิ เมื่อดูจากหมายเลขพวกนั้น พวกมันก็ควรจะเป็นโค้ดของสิ่งมีชีวิตบางอย่าง เห็ดพวกนี้ไม่มีทางที่จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีโค้ดพวกนั้นบ่งชี้ไปได้ เห็ดพวกนี้ควรจะเป็นสิ่งที่ติดเชื้อโดยหมายเลขพวกนั้น แบบนั้นแล้วนี่คืออะไรกันแน่ หานเซินสังเกตเห็นว่านอกจากเห็ดสีม่วงแล้ว มันมีมันมีอะไรบางอย่างอยู่รอบๆ พวกมันอยู่ที่นี่เสมอ พวกมันอยู่ที่ไหนกัน หานเซินพยายามนึกถึงเนื้อหาในไดอารี่ของราชาในริเวอร์ แต่ไดอารี่นั้นไม่ได้บอกอย่างชัดเจนว่าพวกมันอยู่ที่ไหนกันแน่ เป่าเอ๋อมองไปที่เห็ดและพูด พ่อ หนูกินมันได้ไหม หนูกินมันได้อย่างนั้นเหรอ หานเซินยิ้ม หานเซินยื่นมือออกไปและพยายามหยิบเห็ดดอกหนึ่งขึ้นมา แต่ก่อนที่เขาจะสัมผัสเห็ดพวกนั้นมันก็ขยับ หมวกของเห็ดที่เหมือนกับร่มขยายใหญ่ขึ้น ก่อนที่หดเล็กลงเพื่อปลดปล่อยหมอกควันสีม่วงออกมา หานเซินรีบป้องกันเผาเอ๋อและตัวเอง ด้วยแสงแห่งเทพของกายหยก เขาสร้างกำแพงน้ำแข็งที่ปกป้องเขาจากหมอกควันสีม่วงที่ถูกปลดปล่อยออกมา หมอกควันสีม่วงสัมผัสกับกำแพงน้ำแข็งและเริ่มจะกัดกร่อนมัน มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วขึ้น มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วถึงขนาดที่กำแพงน้ำแข็งละลายในทันทีที่สัมผัสกับหมอกควันสีม่วงนั้น หานเซินขมวดคิ้ว เป็นพิษที่ทรงพลังอะไรขนาดนี้ ราชาอัศวินไอซ์บลูและลุงหกของ Extreme King ที่มองดูวิดีโออยู่รู้สึกแปลกใจ พวกเขาไม่สามารถบอกได้ว่าเห็ดในวิดีโอคืออะไรกันแน่ แต่เมื่อพวกเขาได้เห็นควันพิษของเห็ดนั้น พวกเขาก็รู้สึกในทันทีว่ามันมันต้องเป็นพืชซีโนเจเนอิกระดับราชันอย่างแน่นอน เห็ดนั้นมีพลังที่แข็งแกร่งมาก ถ้าไม่อย่างนั้นพวกมันก็คงจะไม่สามารถ กัดกร่อนน้ำแข็งของหานเซินได้ เปาเอ๋อ หนูต้องการจะกินเห็ดพวกนี้จริงๆอย่างนั้นเหรอ หนูต้องล้อเล่นแน่ๆ หานเซินมองไปที่เห็ดม่วงพิษขณะที่พูดขึ้นมา หนูไม่ได้พูดถึงเห็ด หนูกำลังพูดถึงนั่น เปาเอ๋อชี้ไปที่บางสิ่งที่อยู่ข้างๆเห็ดสีม่วง ตอนที่ สองพันห้าร้อยห้า ขุมทรัพย์ หานเซินมองไปตามทางที่เปาเอ๋อบอกและเขาก็เห็นว่าท่ามกลางเหล่าเห็ดสีม่วงนั้นมีกอหญ้าเล็กๆอยู่แต่มันไม่ได้พิเศษอะไร หญ้านั้นสูงแค่ สามถึงสี่ เซนติเมตรเท่านั้น มันมีขนาดเล็กมากๆ สีของมันออกเหลืองๆราวกับว่ามันแห้งตายไปแล้ว ถ้าเปาเอ๋อไม่ได้ชี้ไปที่มัน หานเซินก็คงจะไม่สังเกตเห็นถึงการมีอยู่ของมัน หนูต้องการกินหญ้านั้นอย่างนั้นเหรอ หานเซินมองไปที่เปาเอ๋อด้วยความแปลกใจ เขาคิดกับตัวเอง ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่เปาเอ๋อเปลี่ยนการกินของตัวเอง ฉันคิดว่าเธอชอบกินเนื้อมากกว่า ไม่ใช่หญ้า มันมีบางสิ่งอยู่ข้างใต้ เปาเอ๋อพูด ข้างใต้ หานเซินมองไปที่หญ้าและรู้สึกตัวในทันทีว่าเธอหมายถึงอะไร หญ้านั้นคงจะเป็นอะไรที่คล้ายคลึงกับ ส่วนของต้นแครอท ส่วนรากที่อยู่ใต้ดิน คือส่วนที่มีประโยชน์ หานเซินหยุดลังเลและเริ่มใช้มีดเขี้ยวผีสิงเพื่อเปิดทางไปสู่กอหญ้าน้อยๆนั้น เขากวาดแกว่งมีดและตัดเห็ดพิษสีม่วงที่อยู่รอบๆ เหล่าเห็ดพิษ เหล่าเห็ดพิษปลดปล่อยควันสีม่วงของพวกมันออกมา แต่หานเซินใช้แสงน้ำแข็งเพื่อป้องกันมันเอาไว้ พวกมันไม่สามารถทำร้ายอะไรหานเซินได้ซีโนเจเนอิกเห็ดพิษระดับราชันถูกฆ่า ยีนซีโนเจเนอิกถูกค้นพบ หานเซินประหลาดใจเล็กน้อย เห็ดสีม่วงพวกนี้เป็นซีโนเจเนอิกจริงๆ และพวกมันก็เป็นระดับราชันอีกด้วย ถ้าหมายเลขในไดอารี่ของราชาไนท์ริเวอร์หมายถึงเห็ดพวกนี้ มันก็คงจะต้องได้รับผลกระทบมาจากบางสิ่ง นั่นเป็นเหตุผลที่พวกมันกลายเป็นระดับราชัน แต่ถ้าเป็นแบบนั้น อะไรกันที่ส่งผลกระทบต่อพวกมัน หรือว่ามันจะเป็นกอหญ้าพวกนี้ หานเซินคิดกับตัวเองซีโนเจเนอิก เห็ดล่มพิษระดับราชันถูกฆ่า ยีนซีโนเจเนอิกถูกค้นพบ คุณได้รับวิญญาณอสูร เห็ดล่มพิษ เมื่อหานเซินฆ่าเห็ดสีม่วงไปนับสามสิบดอก เขาก็ได้รับวิญญาณอสูรระดับราชันมา นั่นเป็นอะไรที่น่าประหลาดใจ เห็ดล่มพิษเป็นระดับราชัน แต่พวกมันไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้ ความสามารถอย่างเดียวของพวกมันคือการปลดปล่อยสปอร์พิษออกมา ซึ่งมันไม่มีผลอะไรกับคนอย่างหานเซิน หานเซินเก็บกวาดพวกมันทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว และได้รับวิญญาณอสูรเห็ดล่มพิษมาสองอัน หานเซินประหลาดใจเมื่อรู้ว่าพวกมันเป็นวิญญาณอสูรประเภทอาวุธ แต่ในตอนนี้หานเซินไม่มีเวลาจะมาหยุดดูพวกมันอย่างละเอียด เมื่อเห็ดทั้งหมดไม่อยู่แล้ว หานเซินก็ใช้มีดขุดรอบๆกอหญ้าแห้ง เขาอยากจะดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้ พวกเจ้ารู้ไหมว่ามันเป็นพืชแบบไหน ราชาไปถามขณะที่มองไปที่เหล่ายอดฝีมือของ Extreme King ที่มารวมตัวกัน ทุกคนสามารถบอกได้ว่าจุดประสงค์ของหานเซินคือการขุดบางสิ่งใต้กอหญ้านั้น แต่พวกเขาทุกคนยังคงดูสับสน ไม่มีใครคนไหนที่รู้ว่ากอหญ้านั้นคืออะไรกันแน่ แม้แต่เห็ดซีโนเจเนอิกที่หานเซินเพิ่งจะฆ่าไป ก็ยังเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่รู้จัก พวกเขาไม่รู้เลยว่าพวกมันคืออะไร ทั่วทั้งจักรวาลจีโน่มีพืชต่างๆนานาชนิดที่แปลกประหลาดมากมาย ดังนั้นไม่มี ดังนั้นไม่แปลกอะไรที่พวกเขาจะไม่สามารถระบุเกี่ยวกับเห็ดที่นี่ได้ แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าก็ไม่สามารถจดจำพืชทั้งหมดที่พวกเขา เคยเจอ พวกเขายังสับสนอีกว่าหานเซินรู้ว่ามีพืชซีโนเจเนอิกอยู่ที่นี่ได้ยังไง ขณะที่หานเซินขุดรอบๆกอหญ้า เขาก็สังเกตเห็นบางสิ่งสีม่วงข้างใต้ ในตอนแรกเขาไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร แต่หลังจากที่ขุดไปเรื่อยๆ เขาก็ได้รู้ว่ามันคือแครอทขนาดใหญ่ ผิวของมันมีสีม่วง และรากของมันก็ยาวสองฟุต หานเซินขุดเอาแครอทยักษ์ออกมา และมอบมันให้กับเปาเอ๋อ เขาถามอย่างสงสัย เปาเอ๋อ ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่หนูชอบกินแครอท พ่อ ถ้าเป็นที่บ้านของพวกเรา หนูแน่ใจว่าสิ่งนี้มันเรียกว่าโสม เปาเอ๋อรับแครอทขนาดใหญ่ไปในขณะที่เธอพูดกับหานเซิน โสม หานเซินตกใจ เจ้าสิ่งนี้ดูเหมือนกับแครอทและโสมจะมีขนาดใหญ่ขนาดนั้นได้ยังไง หานเซินยังจำได้อีกว่าโสมออกจะดูเหลืองๆ แต่เจ้าสิ่งนี้เป็นสีม่วง ไม่ว่าดูยังไงมันก็เป็นแครอท ถ้าอย่างนั้นพ่อก็คิดซะว่ามันเป็นแครอท ขณะที่เปาเอ๋อลูบไล้โสมขนาดใหญ่ เธอก็ดูมีความสุขมากๆ เธอมองไปที่หานเซินและพูด พ่อขุดต่อไปอีก หนูแน่ใจว่ายังมีบางสิ่งอยู่ในนั้น มันยังมีอะไรอย่างอื่นอีกอย่างนั้นเหรอ หานเซินถาม และขุดต่อไป กล้องวงจรปิดนั้นถ่ายมาได้เพียงแค่ภาพเท่านั้น ราราชาอัศวินไอบลูและเอ็กซ์ตรีมคิงคนอื่นไม่สามารถได้ยินสิ่งที่เขาพูด พวกเขาเห็นแค่หานเซินขุดเอาแครอทขนาดใหญ่ขึ้นมาและส่งมันให้กับเปาเอ๋อถือเอาไว้ ราชาไปขมวดคิ้วไม่มีใครรอบๆเขาที่สามารถระบุได้ว่าแครอทขนาดใหญ่นั้นคืออะไร มันมีพืชที่ดูคล้ายคลึงกันมากเกินไปในจักรวาลจีโน่ ถ้าพวกมันไม่ได้มีชื่อเสียงมากนัก มันก็จะไม่มีโอกาสมากนักที่ผู้คนจะจดจำพวกมันได้ แครอทนี้ แครอทสีม่วงนี้เป็นเหมือนกับเห็ดพิษ ตรงที่มันไม่มีชื่อเสียงสักนิดเดียว ไม่มีใครเคยได้ยินเกี่ยวกับพวกมันมาก่อน ตอนนี้พวกเขารู้สึกอยากรู้อยากเห็น มากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่หานเซินขุดมาจากพื้นตรงนั้น หานเซินเองก็ไม่รู้ว่ากำลังขุดอะไรอยู่ เขาแค่ใช้มีดเขี้ยวผีสิงขุดต่อไปเรื่อยๆ ดูเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรให้พบมากนัก และหลังจากที่เขาขุดลงไปในพื้นอีกหนึ่งเมตร มันก็ไม่ได้ มีอะไรปรากฏออกมาให้เห็น เป่าเอ๋อ หนูแน่ใจเหรอว่ามีบางสิ่งอยู่ข้างล่างนี้ หานเซินมองไปที่เป่าเอ๋อด้วยความสับสน มันควรจะมี เป่าเอ๋อยังคงถือโสมขนาดใหญ่อยู่ในมือขณะที่นั่งอยู่บนก้อนหินก้อนหนึ่ง หานเซินทำการขุดต่อไป เขาขุดลึกลงไปในพื้นอีกสามเมตร ก่อนที่เขาจะรู้สึกได้ว่าปลายมีดถูกเข้ากับอะไรบางอย่าง เนื่องจากหลุมนั้นลึกเกินไปกล้องวงจรปิดจึงไม่สามารถจับภาพของหานเซินได้ ทาง Extreme King ไม่เห็นอะไรก็ตามที่อยู่ภายในรูนั้น ราชาอัศวินไอซ์บลูและคนอื่นเห็นแค่เป่าเอ๋อที่นั่งอยู่บนก้อนหิน เหนือรูที่หานเซินขุด ถ้าพวกเขาอยู่ที่นั่น พวกเขาก็สามารถใช้วิธีการต่างๆมากมายเพื่อสังเกตถึงสิ่งที่อยู่ภายในรู แต่ผ่านวิดีโอ มันไม่สำคัญว่าพวกเขาจะเก่งกาจถึงขนาดไหน พวกเขาไม่สามารถบอกถึงสิ่งที่อยู่ใต้พื้นดินได้ หานเซินรู้สึกถึงบางสิ่งที่อยู่ข้างใต้นั้น และเขาก็รีบขุดมันเร็วขึ้นกว่าเดิม ความตื่นเต้น หลังจากนั้นสิ่งที่อยู่ข้างใต้ก็เผยออกมาให้เขาเห็น หานเซินค้นพบว่ามันเป็นโล่อันหนึ่ง มันหลอมขึ้นมาจากโลหะสีม่วง ซึ่งเกือบจะดูเหมือนกับทองแดง แต่ไม่ใช่สักทีเดียว ถ้าเขาบอกตามตรง เขาเองก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ามันใช้โลหะหรือเปล่า ภายในของโล่หันขึ้นมาด้านบน ดังนั้นหานเซินจึงเห็นด้านจับของมัน สไตล์ของมันดูเหมือนโบราณและมันไม่ได้มีเครื่องหมายอะไรประดับ หานเซินเอื้อมมือไปจับ หานเซินเอื้อมมือไปจับด้ามของโล่นั้น เพื่อยกมันขึ้นมา ทำไมมันถึงได้หนักขนาดนี้ แต่เมื่อดูจากน้ำหนักของพวกมันแล้ว มันก็ต้องเป็นของที่ดีแน่ๆ โล่นั้นหนักมาก แต่ถึงอย่างนั้นหานเซินก็ยกมันขึ้นมาได้สำเร็จ ตูม ในจังหวะที่หานเซินยกโล่ขึ้นมา แสงสีม่วงก็ระเบิดออกมาจากโล่ราวกับภูเขาไฟ แสงนั้นพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า หานเซินรู้สึกตกใจ เขาเงยหน้าและมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ในแสงสีม่วงนั้นมีผู้หญิงโฉมงามที่มีหางเป็นงูอยู่